สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รัก นิยายเสียงวันนี้เรื่อง ติดฝนกับหมาสองตัว ที่กระท่อมกลางทุ่งนา แหม่มเจ้าป่าให้เสียงพากย์ค่ะ ฝนเทลงมาเหมือนฟ้ารั่ว เสียงฟ้าร้องกระหึ่ม ฟ้าผ่าดังสนั่น ลมพายุพัดทั่วบริเวณ ออย หญิงสาวที่นั่ง ออย หญิงสาวกำลังนั่งสั่นกอดหัวเข่าด้วยความหนาว อยู่ในกระท่อมกลางทุ่งนา มีเจ้าตูบเจ้าด่างนั่งขนาบข้างอยู่เป็นเพื่อน หลายครั้งที่มีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า เธอก็จะคว้าเจ้าตูบเจ้าด่างมากอดไว้ เหตุการณ์นี้ดำเนินไปหลายชั่วโมง จนบริเวณทุ่งนารอบกระท่อม เจิงนองไปด้วยน้ำฝนดูขาวโพลนสุดลูกหูลูกตา จากนั้น ทุกอย่างก็เงียบสงบ นกที่หลบตามต้นไม้เริ่มบินออกมาเริงร่าส่งเสียงร้องระงมทั่วป่า ทุ่งนา เจ้าด่างเจ้าตูบก็เช่นกันกระโจน พุ่งตัวออกไปนอกกระท่อม อย่าไปอย่าไปกลับมาเดี๋ยวนี้ ออยเธอร้องตะโกนห้ามหมาทั้งสองตัวแต่มันไม่ยอมฟัง วิ่งไล่กวดกันไปบนคันนา น้ำแตกกระจายดินโคลนเลอะทั้งตัว ออยยังคงนั่งกอดเข่าอยู่คนเดียวด้วยความหนาวสั่นเหมือนเดิม เพราะตัวเธอก็เปียกชื้นจากละอองฝน ออย ทำไมยังไม่กลับบ้าน ฝนหยุดตกแล้วนะ ทำไมไม่กลับ เสียงคุ้นหูเธอรีบหันไปมอง อ่ะ พี่จอม มาที่นาเมื่อไหร่กันเหรอ ไอ้จอมหนุ่มข้างบ้านที่แอบชอบเธออยู่ นั่งลงขอบกระท่อม ออยจะกลับบ้านพร้อมพี่ไหม ยังไม่กลับจ้ะ รอหมาสองตัวไม่รู้วิ่งหายหัวไปทางไหน ถ้างั้น พี่จะนั่งคุยเป็นเพื่อนนะ ชายหนุ่มเริ่มเลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ส่งสายตาอย่างมีเลศใน ไม่เป็นไรจ้าพี่ เดี๋ยวหมาก็มาแล้วออยก็จะกลับบ้านแล้วพี่จอมจ้ากลับก่อนได้เลย เพราะออยจะฝากปลาไปให้แม่ด้วยน่ะ เย็นนี้เรามากินข้าวด้วยกันนะ ออยมาไม้นี้ทำให้ไอ้จอมจำเป็นต้องยอมและหิ้วถังปลากลับไป เสียงหมาเห่าวิ่งไล่กันมาทางกระท่อม มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้จะกลับบ้านแล้ว พวกมันเหมือนจะฟังรู้เรื่องกระโจนขึ้นมาบนกระท่อม นั่งข้างๆนายของพวกมัน ซนนักพวกเอ็ง เดี๋ยวให้อดข้าวเย็นกันซะเลย คราวนี้หมาทั้งสองตัวกลับ สะบัดขนที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำ น้ำกระจายเปียกออยไปทั้งตัว โอ้ยโอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เปียกหมดแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้เลยทั้งสองตัวนี่แหละ พวกมันพากันนั่งนิ่งเงียบ หมอบกราบอยู่กับพื้นกระท่อม เริ่มเลียขาของพวกมันเอง ออยนั่งดูพฤติกรรมของพวกมันอย่างเงียบๆ ลองยื่นแขนที่เปียก ไปตรงหน้า มันเองเหมือนจะรู้ใจของเธอ รีบเลียน้ำที่เกาะอยู่บนแขนของเธอจนเกลี้ยงสะอาด ทำให้ออยรู้สึกพอใจ มองไปที่ขาสองข้างของตัวเองที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ยื่นไปตรงหน้าหมาทั้งสองตัว เจ้าตูบและเจ้าด่าง จึงจัดแจงทำหน้าที่ เลียขาของเจ้านายสาวตัวละข้าง ลิ้นสักๆของพวกมันสัมผัสบนผิวที่บอบบาง ทำให้สะดุ้งกระตุกขาเล็กน้อย มันเลียทำความสะอาดขาเจ้านายมัน จนแห้ง ออยรู้สึกสบายตัวมากขึ้น และความหนาวเริ่มจางหายไป อาการร้อนวูบวาบ ขึ้นมาแทน เหมือนกำลังจะเป็นไข้ ขณะที่เธอกำลังเคลิ้ม เสียงฟ้าร้องก็ดังสนั่นขึ้นอีกครั้ง ออยได้สติขึ้นมาทันที เจ้าตูบเจ้าด่างกลับบ้านเร็ว เดี๋ยวฝนตกมาอีกแล้วนะ เธอตะโกนพร้อมกับกระโจนออกจากกระท่อม โดยมีเจ้าด่างและเจ้าตูบวิ่งตามไปติดๆ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง กดติดตามด้วยนะคะ